สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนและผู้ติดตามทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องไปวัดสนวนในนะครับ วัดสนวนในวันนี้ก็มีนันทวันมาจัดฉาย ที่วัดนะครับ ก็เป็นงานแก้บนนะครับ นันทวันได้ข่าวว่า มาแล้วนะครับรถหน่วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูไปชมนะครับ ไปไปเลย สนวนใน มาอย่างน้อรถ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะฮะ สำหรับนันทวัน มาครบอย่าง นี่ฮะมาแล้วครับนันทวัน มาจอดแล้ว อ่ะ อ่าไปดูครับผมมาแล้วครับนันทวัน เอามา ครั้งแรกนะครับ มาเยือนสนวนในนะครับหลังจากห่างห่างหายไปหลายเดือนนะครับผม ก็เป็นหน่วยรถสิบล้อนะครับ หน่วยรถสิบล้อ มาถึงเมื่อกี้นะครับ ทีมงานลงมาพักผ่อนนะครับผม นี่นะฮะ มาพักผ่อนเมื่อกี้ อันนี้มามาจาก มาจากการเลยนะ อ๋อ ได้นอนยังนี่ <laughs> ยังไงหาที่พักผ่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูโดยรอบครับนันทวันฮะ ไปชมรอบนะฮะ คืนนี้ก็พบกันนะครับที่วัดสนวนในนะครับ เนี่ยฮะนันทวันภาพยนตร์สุรินทร์นะครับผม ลองจอฉายงานแก้บนนะครับที่วัดสนวนในวันนี้ อ่ะ อ๋อพนักงานตรวจไฟนะครับ น่าจะขาด ตรวจสอบรับคืนนี้สนุกแน่นอนนะครับกับวัดสนวนในกับนันทวันภาพยนตร์นะ ดีห้าห้าเก้านะครับ แฟนคลับ งานแก้บนนะครับเชิญพี่น้องนะฮะคืนนี้มาชมกันได้นะฮะ วันนี้วัน วันที่อะไรลืมละ วันที่สิบสามนะครับเดือน ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สวัสดีครับตา อ๋อโอเคเลย <laughs> ตาประจำเลยนะ เดินครับ อ่า น่าจะตรวจสอบไฟนะครับอ่ะลงก่อนนะ เรียนเชิญครับ เอฟ ซี ทุกท่านคืนนี้มาชมได้นะครับกับ นันทวันเดอร์ เป็นครั้งแรกนะครับที่ เป็น ในรอบหลายเดือนอยู่นะครับที่สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ คืนนี้ก็นันทวันได้มาลง ทำการฉายที่วัดสนวนในนะครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับวันที่สิบสามคืนนี้นะฮะ เดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมาเยี่ยมชมได้ กับนันทวันดีห้าห้าเก้านะฮะ สงสัยงานจะสนุกนะ ที่การ สนุกอยู่เนาะ สุดยอดเลยคนเยอะเนาะ คนเยอะอยู่เนาะ อืมครับ เอาไฟลงมาเช็ค ขาดเยอะนี่ ขาดหลายอยู่เนาะ ใช่ไหม ขาดหลายอยู่เนาะ เอาไฟมาดูนะครับผมสอบเสม ฮะยังนะ นั่งนั่งนะนั่งนะนั่งนะ
นั่ง
นั่งนะ อรวันนี่ อรวัน ที่ที่ท่านั่ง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 เขานันทวันก็ท่าอลวัน อลวัน
นารัน
เอออลวัน โอโอเคสวัสดีครับ พบกันอีกแล้ววันนี้คืนนี้
ก่อนดูเพลงไว้ก่อน
กากา
มาคนเดียววันนี้
วันนี้นู่น <laughs> อีกคนอยู่นู่นไปขับมอเตอร์ไซค์มาผมขับรถ
ไม่พึ่งเหรอ
ไม่พึ่ง
ผู้ช่วยไม่มาผมช่วยวันนี้
มาตอนดึก <laughs> ตอนเย็น
มาดินออกกับข่าวน้อย
<laughs> ฮะ ตังอยู่มั้งพี่บาท
นี่
มันเมียน เมียนหาเมียนดิเมียนโอ้ยเลย
เฮ้ย
อ้าวอ้าว อืม เจ้าของถิ่น <laughs> ต้องขออนุญาตแกก่อนนะ ทีมงานกำลัง เช็คไฟอยู่นะครับผมตอนนี้ ก็มาจาก กาญจนบุรีนะครับ ตรวจไฟดูนะครับตรวจไฟ วัดสนวนในครับที่นี่วัดสนวนใน ก็มาแล้วครับ หน่วยใหญ่ครับ จากจังหวัดสุรินทร์ รถสิบล้อ ก็คาดว่าคืนนี้สิบสองล้อไปอำเภอชุมพลบุรีนะ ไปอำเภอชุมพลบุรี วันนี้ นันทวันลง ออกออกสองหน่วยเลยนะครับผม ออกสองหน่วย ก็หน่วยสิบล้อก็มาอยู่ที่อำเภอห้วยราชวัดสนวนในนะครับอีกหน่วยหนึ่งก็อยู่ อำเภอชุมพลบุรีนะครับหน่วยสิบสองล้อ สนุกกันแน่นอนมันแน่นอนนะครับคืนนี้ มาชมกันได้นะครับคืนนี้ นันทวันภาพยนตร์ หน่วยสิบล้อหน่วยสิบล้อ ก็น่าจะตรงมาจาก เก็บของจากกาญจนบุรีก็มา วัดสนวนเลยนะครับ ก็เห็นรถมาจาก บุรีรัมย์นะฮะ ก็แอดมินวันนี้มามอเตอร์ไซค์นะครับมามอเตอร์ไซค์อ่ะ ก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี นันทวันมาชมได้นะ ขอบคุณพี่น้องครับผม เอฟ ซี ที่รับชมช่อง Winai Sutthi นะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ